สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีจัดประชุมวิชาการด้านการแพทย์และการสาธารณสุข Health and Wellness ยกระดับการสาธารณสุขไทยเพื่อสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายแพทย์ชาติชายกิติยานันท์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในการประชุมวิชาการพัฒนางานวิชาการด้านการแพทย์และสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมพีลูด อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี รวมทั้งภาคีเครือข่ายสุขภาพที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ภายในงานจัดให้มีบูธแสดงผลงานวิชาการที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ วิจัยเรื่องเล่า โดยโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาผลงานชนะเลิศ ซี คิว ไอ นวัตกรรม โดยโรงพยาบาลมะการักษ์ และผลงานมาตรฐานความปลอดภัยด้านยาดีเด่น ชื่อบูธเภสัชกรทั่วไทยห่วงใยทุกคน We Care for Everyone และผลงานด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก Wellness รวมทั้งผลงานตำบลจัดการสุขภาพดีเด่น ดูแลทุกกลุ่มวัยไร้รอยต่อ โดยโรงพยาบาลสุขภาพตำบลบ้านหนองตักยา ตำบลท่าม่วง ซึ่งได้รับรางวัลพื้นที่ต้นแบบ ตำบลจัดการคุณภาพชีวิต เป็นชุมชนรอบรู้ด้านสุขภาพอีกด้วย จากนั้นเป็นการมอบรางวัลให้แก่บุคคลและหน่วยงานที่มีผลงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การบรรยายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ขยายผลการพัฒนางานวิชาการ รวมทั้งประกาศเกียรติคุณให้กับบุคลากรด้านการแพทย์ และสาธารณสุข ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อการสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี กระตุ้นให้หน่วยบริการจัดบริการด้านการแพทย์และการสาธารณสุขได้อย่างมีคุณภาพ เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อผู้รับและผู้ให้บริการนายแพทย์ชาติชายกิติยานันท์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวต่อไปว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีได้จัดทำโครงการพัฒนางานวิชาการด้านการแพทย์และการสาธารณสุข Health and Wellness ยกระดับการสาธารณสุขไทย เพื่อสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการเผยแพร่ผลงานวิชาการ ให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พัฒนางานวิชาการด้านการแพทย์ และการสาธารณสุข โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้บุคลากรสาธารณสุขได้มีโอกาสเผยแพร่ผลงานทางวิชาการ และผลงานเด่นด้านการสาธารณสุข สอง เพื่อให้บุคลากรสาธารณสุขได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ การดำเนินงานระหว่างเครือข่ายบุคลากรสาธารณสุขของจังหวัดกาญจนบุรี สาม เพื่อกระตุ้นให้หน่วยบริการจัดบริการด้านการแพทย์และการสาธารณสุขได้อย่างมีคุณภาพ สี่ เพื่อประกาศเกียรติคุณแก่บุคลากรด้านการแพทย์และสาธารณสุข ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อการสาธารณสุข และหน่วยงานที่มีผลงานดีเด่น จังหวัดกาญจนบุรี สำหรับการประชุมวิชาการในวันนี้ เปิดโอกาสที่ให้บุคลากรสาธารณสุข ได้เรียนรู้และแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ รวมทั้งมีเครือข่ายในการสนับสนุนและสร้างผลงานวิชาการอย่างต่อเนื่อง ทั้งในระดับตำบล อำเภอ และจังหวัด โดยมีผู้บริหารให้ความสำคัญ นำนโยบายไปขับเคลื่อนให้เกิดผลลัพธ์เป็นรูปธรรม ที่จะพัฒนางานวิชาการไปสู่เวทีในระดับประเทศ เขต หรือในระดับสากล สิ่งสำคัญผลงานวิชาการทุกรูปแบบจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเอง องค์กร และส่งผลให้ประชาชนได้รับการบริการที่ดีมีคุณภาพ มีคุณภาพชีวิตที่ดี